สวัสดีครับแฟนคลับ
มาเถอะค่ะวันแรงไทยวัสดุมีนบุรีค่ะ เจอกันเลยค่ะ บัตร100 บาทนะคะกลุ่มปิดนะคะ3วันนะคะ วันนี้อยู่มีนบุรีพรุ่งนี้อยู่ข้างวัด พยอมอยุธยานะคะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรนะคะ
สวัสดีค่ะ ป๋ากินข้าวยัง
ขายบัตร
ไปนอนบ้านมาเหรอ
ขายบัตรหน่อย
เหรอ
ขายบัตรหน่อย
บัตรออนไลน์วันนี้ขายอยู่นะคะ
ใช่
เหมือนเดิม ขายเหมือนเดิม8 9 10แต่ว่า8ผ่านมาแล้ว9ผ่านมาแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงให้
100 เดียว100 เดียว
ให้ทีมงานเพจ100พี่น้องพอกันค่ะ
ค่ะ สวย
สวัสดีค่ะ
คนสวยก็อายกล้อง
ค่ะ
นะ ไปเรื่อยๆ กว้างกว้าง สวัสดีครับบรรยากาศครับผม
พ้อกันมื้อนี้อยู่ ไทยวัสดุมีนบุรีพี่น้อง กำลังเริ่มเรียนครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อกำลังเริ่ม ของกำลังในฉากเดียว เป็นการ เรียกน้ำย่อย ฉากที่สองกำลังจะออกไปพญากำลังจะออกครับพี่น้องครับฉากที่สอง มายาวลำเพลินนำกันเด้อ
<laughs>
ตอนนี้ต้องการกำลังใจมากๆนะพี่น้องมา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 
บนฟ้าสว่าง
สว่างดีบ่ต้องย่านว่าฝนสิตก เบิดไปแล้วฝนอ่ะ
ครับผมปรับปรุงใหม่ฉากแสงสีเสียง
อลังการ
อลังการ
สุดยอดเลยให้พี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้
<laughs> ขอบคุณมากอาจารย์
ครับ
ไหนเต้คือไม่เต้นนะ นายเอฟ อ่ะ ว่าไงโอ้ของเพียบเลย
อยากกินปลาเผา
อยู่ใกล้ไงอยู่ใกล้ ผู้จัดการแม่ติ๋ม
ค่ะจะขึ้นฉากแล้วค่ะ
ออร่าจับเลยนะเธอ ออร่าจับเสียงดี
อะไรนะคะ
โชคหมันหมัน เนี่ยเต็นท์นะตามเต็นท์ต่างๆ ฮัลโหล ฮัลโหลน้องรัก อะไรจ๊ะ <laughs> ไป มากี่โมง มากี่โมง
เพิ่งมาถึงพี่มด
อะไรนะ
ติด เพิ่งมาถึง
ฮะ พูดถึงโอเค เฮ้ยแต่ชุดแดงสวยนะ ใส่วันนึงวันนี้
ใช่ใช่ใช่วันนี้
มันดูไกลมันขึ้นดีอ่ะไป ฮะไป ไป ดูไกลขึ้นแจ๋วเลยชุดนี้
สวยไหม
เด่นเด่นเด่นโอเค เรื่องครับ สวัสดีครับพี่วรพล พ่อรูปหล่อพ่อหุ่นงามสวัสดีค่ะพ่อรูปหล่อพ่อหุ่นงามพ่อมีเสน่ห์ ออกคอนเสิร์ตที่ไรสาวๆขอลายเซ็นตลอด
ผมไม่เท่าป๋ามดครับ ยังไงก็หล่อไปสู้ป๋ามดครับ
เอ๊ะปากดีจริงเลย สาวๆนะ ออกไงอะไร ไม่ขอลายเซ็นขอเบอร์โทรวรพลอย่างเดียวเลย
ว้า
พลพลากรโอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ว่าไงจ้าน้อง โชคดีเอาเลยตามสบาย อ่ะ เมื่อกี้เรียกไม่ได้ยินก็ได้เจอเข้ากล้องแม่ป่วง
อะไร ทำไมล่ะ
ขายไม่ได้ขายของแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขายถ้ากรุงเทพไม่ขาย
เรียกไม่ขาย
เวลามันน้อย
เออใช่
แล้วสถานที่มันก็ไม่ได้กว้างอะไร
งานเจ้าภาพ แต่ทำอร่อยนะ
อ่า
สุดยอด
หิวข้าว
จะรวยเพราะข้าวแหละอ่ะ
เรียกเหรอเมื่อกี้พี่มดเรียกเหรอ
ไม่เขาเห็นรีบอยู่โอเคนะน้องรัก
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
เออใช่ใช่จ้าโชคดีนะมันหมานะแม่ป่วงนะ
สาธุค่ะ
ครับผม จ้าครับไปกับ FC ครับผมคลิปนี้ก็ถ่าย บรรยากาศฮะ แสดง ไววันนี้แสดงไวครับเพราะว่า คงจะเลิกไวในกรุงเทพอะไม่เลิกดึกทางงานเจ้าภาพก็จะเลิกดึก แฟนคลับ FC ทุกท่านครับผมป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินเที่ยว หลังเวทีฮะ ถ่ายให้ดูฮะคลิปแรก เล่นแล้วครับผมแฟนคลับ FC อยู่ใกล้ ไทยวัสดุมีนบุรีนะครับผม เรียนเชิญกราบเชิญ สนับสนุนองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยบอสโจยามนีนะครับผมฝากกดติดตามป๋ามดด้วยครับสวัสดีครับ